ใครข้างบนนะฮักปานนี้ก็สิเศร้าอย่างข้างบนแล้ว
เย้
<laughs>
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าช่อง15
สองเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้มากิน หมูมะนาว เนาะเธอ
ค่ะ
พรักขางเคียง บักแข้ง
คะน้าสดๆ
คะน้า กินเลย
ผักชีต้นหอมกินกันเลยพี่น้อง
บักทั่ว แผนกเตรียมของแผนกปรุงมาแล้วก็เป็นแผนกกินพี่น้องเหือได้พี่น้องเหือแตกสัดๆ
จวด หมูหมูหมู หมูกินหมูเด้อจ้า
หมูอุด หมูอุดบ่
หมูอุด
หมูมะนาว
หมูกินหมูเด้อจ้า
กินได้ดอกมากินข้าวมัน อะไรในดอกคุณรู้จักไหมในดอก
อะไรอ่ะ
กินซื่อๆ
บอกแม่
หมูครึ่งกิโล สวยงามพักกับพี่น้อง
จัดโลด
ค่ะ ต้นหอมมาเถอะ <laughs> กินจะหอม
ค่อย กินแต่คะน้า
หอมปาก แต่ผู้เดียว ห้ามไก่ไผ งามมากพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
จิตจัด
หมูกินหมูเด้อจ้า หมูหน่อยกินหมูใหญ่ หมูใหญ่ก็กินหมูน้อย ตัวกินผัก ตัวกินผักก็ค่อยคือกัน โอนกัน โอนกันกินเยอะๆกินหมูก็คือเจ้าตัวเล็กเจ้าจะได้ใหญ่ๆ
จ้ะ
<laughs> อืม
เคี่ยวยำกันพี่น้อง รวบ ทำกินเม็ดอีหลี เผ็ดไปเลย เผ็ดอ่ะ เผ็ดจุดจัด เผ็ดมาแล้วพี่น้อง ใส่เพิ่มนัดเลย ว้าย ว้า เอามือดอก
เผ็ดคักๆเผ็ดอีหลี บ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ย
เผ็ดบ่เธอ
ฮะ
เผ็ดบ่
สะใจเด้
โอ้โทษโทษ สอกจำกัน
ข่อยเป็นคนเฮ็ด เผ็ดซ้ำใดก็ต้องกินโลด ก็จ้าพี่น้อง
แซ่บ มี FC คนหนึ่งบอกว่า เฮ็ดบาจีให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
ฮะ
เฮ็ดบาจีให้เบิ่งแน่ซั่นนะ
บ้าจี้ได้ทุกวัน แต่ไม่ค่อยออกสื่อแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดอยู่ดอกจ้า
เพิ่นก็ร้อยจีกันอยู่ มา
เว้ย
โอ้ย
<laughs> สำนีแหละจ้า
โอ้ยอ้วน เต็มเลยค่ะ
เก็บเด้อเก็บเด้อเก็บเด้อเก็บเก็บ เลียราด
มาเจอกัน โอ้ย เผ็ดแล้ว ฮะ เผ็ดป่ะ เผ็ดแสบ
หมูค่อยไปซ่อมได้เด้อ
พักป่ะ
ถ้าเป็นแซลมอนละจัดโลด อันนี้เป็นหมูให้หมูหน่อยกินเด้อเราหมูใหญ่แล้วเนอะ <laughs> เปลี่ยนกันกินผัก
เบิดบ่พี่น้อง ก็มือ
มันว่อง
นุ่งบง นุ่งบงนะฮักปะนี่บ่ ใครนุ่งบงนะฮักปะนี่ก็สิเศร้าอย่างนุ่งบงแล้ว
เย้
<laughs> เอาถั่วมาใส่ถั่ว
มักถั่วดิ ถั่วมาเลย
ฮะ
จัดโหลด
อ่ะ พักหลายคัก ลงสีข่อย พี่น้อง ยืดตึงยืดตึงเลย เก็บข้าง หอนแห้ง ข้างนอกล้างบานอู้ เป็นเตาอบ ขนาดเท่าไหร่ช่องก่อน
กินน้ำบ่อยเผ็ดด้วยจ้า ขออนุญาตด้วยจ้า
เอาเลยจ้ะ ให้อภัยเบิดจ้ะ <laughs> เบรกอะ เป็นเลย เบรกบ่ คลิปสิยาวบ่เนี่ยฮะ10 นาทีแล้ว จะพี่น้องสิเบื่อ กินหลังใหม่ก็ได้โอ้ยสดบ่ถนัด
กินหลังด้วย กินหลังฉาก
หลังฉากว่ะ
เออ โอ้ยศอกจนค้างโอ้ย โอ้ยกินหลังฉาก
โจ๊ะเดะ
โอ้ย เดี๋ยวกินหลังฉากด้วยจ้าพี่น้อง เผ็ดหลาย
โอเค ลาพี่แล้วหน่อยมาก่อนนะจ้าคลิปกินหมูมะนาวพี่น้องจ้าเผ็ดแล้วไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
ถ้าชอบถ้ามักก็กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าช่องหนึ่งฮักสองเฮา สิได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
ไปปิดใหญ่ โอ้ยโอ้ย